ฟองเป็นเกย์
เดี๋ยวฮะเราจะไม่ได้ซ่อนแอบกันที่ใหม่ ชายคลอง
คลองชาย
ไป
ของชาย
ชายชอง
คลิปแรกเล่นสระน้ำคลิปสองเล่นบ้านร้างคลิปสามเล่นบ้านร้างคลิปสี่เล่นที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้คลิปห้า
คลิปสี่เล่นที่
ก็ไม่รู้ คลิปสี่ยังไม่ถ่ายมันจำไม่ได้ช่างหัวโครงการช่างหัวมัน
อมไหม
ไปนะมาตีใบกันใครจะเป็น
ต
ตี
ถ้าเด็กีเป็นให้ผู้ใหญ่ไปช่วยคนหนึ่ง
เฮีย
เต
ตีใบ
เต ไป
ตอง
ต้องเป็นให้เลือกใครมาช่วยคนหนึ่ง
ห้ามเลือกพี่
เลือกใครก็ได้ที่อยู่ป.2 ขึ้นไปป.2 ถึงม.3
มันไม่มีป.2เลยอ่ะ
ก็ป.2 ถึงม.3 เลือกใครก็ได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเลือกใคร
เลือกพี่ฟิก
เย้
เอาฟิก
แบงค์เอาใหม่เอาใหม่แบงค์แบงค์แบงค์
ไปฟิกอยู่กับน้องเร็ว
เลือกแล้วเลือกเลยไม่ได้
เอาแบงค์เอาแบงค์ไปอยู่กับเด็ก
นับ 1 ถึง 100แบบช้าๆนะเพราะแมปมันใหญ่ นับ1 ถึง 120พูดผิด120
อุ้ยแอบตรงนี้ป่ะ
ไอ้วันนี้ก็ได้ แต่เราจะได้ซ่อนแอบเรารีบหนีเขาเถอะไปเร็ว <laughs> โอ้ชิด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 
จะตก
แอบตรงไหนก็ได้ ขอที่มันกลมกลืนน่าจะใส่เสื้อสีเขียวมาไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางใหม่กันโอ้ยชิดชิดชิด ชิดหาย เราแอบตรงนี้ครับโอ้โดนบาดครับ
อุ้ยลง
อย่าแอบที่เดียวกันดี
บอกแล้ว
อุตส่าห์มาไอ้เด็กดอก
เหี้ย
โอ้ยเชี่ยคันแสบด้วย โอ้เป็นแผลเลยไอ้ก้อนนี้มันทำมันบาดขาได้ดูดิ เนี่ยบาดขาผมเลย
มีที่แอบแล้ว
ไปนู่นเลยนะ ตอนนี้นะ
แอบที่เดียวกันดีเด็กดอก ตอนนี้เราจะแอบเขาครับ ซึ่งมัน
ป้องแบงค์ป้องฟองป้องเบส
ไอสัตว์เห็นด้วย
ไปสุดเห็นดิ
ฟองโดนคนแรก
หมวกมึงอะ
ไอ้ตองป้องฟองคนแรก
เราฟิกมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ ฟิกมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
เก็บตีน
ตีรถ
อ๋อ
เหยียบหินเลย
รู้ได้ไงว่าไม่แอบตรงนี้วะ
ว้าย
ฟองเป็น
ไอฟองเป็นไปเรียกใครก็ได้คนหนึ่ง เอาฟองโตแล้วไม่ต้องเลือกหรอก
อะไร ตอนยังไม่โป้งเลย
ไอ้ตองป้องฟองแล้ว
ยัง โดนตีเบส
เราบอกป้องกูไอ้สัส
ไอ้ตองมันป้องก่อนพี่
คันขาเว้ย
ป้องไม่ฟองแล้วไอ้พี่ก็ตามมาบอกป้องแบงค์ไม่ฟอง
คันขาไม่รู้เป็นอะไร
ฟองอย่าโกง
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจี้มันอยู่ข้างในโอ้ยอะไรคนลุกที
เรียกเกิดอุบัติเหตุนะเจ็บ
เดี๋ยวให้ยายหน่อย คันอยู่งี้
เดินมากันเร็วๆหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
ฟองเป็น
ร้อน พี่ฟองเลือกคนเลือกใคร เลือกพี่เบสแล้วกัน
เดี๋ยว
ทำไมต้องเลือกกูวะ
เลือกตากล้องอะ
มึงกากเกิน
ไอ้แบงก์ก็มีโอ้ เนาะกล้องเนาะ
เลือกคนตา
ใครคิดว่าเลือกแบงก์จะดีครับ ช่วย
ถ้าเกิด หนูถ้าเกิดตาพี่หนูถ้าเกิดพี่ฟองกล้องหนูก่อนหนูจะเลือกพี่
ไปฟองไป
คันขาครับคันขา มดกัดขาคันขาครับคันขา
โอ้ย
ไม่น่าไปแอบตรงนั้นนะโคตรคันเลย น่าฟองเนาะ
น่า บรสิทธิ์เกาะลันพูดนะ
คันมากเลย
อุ้ยดูดิถ้าใครตกลงไปนี่ตายหาเลย
มันไม่ตายหรอก
ทำไมอ่ะ
แค่เสียชีวิต
ก็เหมือนกันแล้วอ่ะ อุตส่าห์ทาโลชั่นมา
ลาชน
โลชั่น
ละโลชั่น ละ
ลูชั่นเหรอ ก็ลายทุ่นนะ
นับ120คันขาคอยเดินเล่นกันแป๊บนึง ให้ฟองขนับไปครับ
60 70 80 90 100 110 120
นี่ครับเราจะมาหากัน
ครบแล้ว
ฟองไปหาไว้ระวังโดนแปะด้วย
ทำตีนอะ
ครับเราจะลงไปหาฟองไปหาฝั่งโน้นพี่ไปหาฝั่งนี้
ไม่เอาอยู่ที่เดียวกันเลยพ่อมากู
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนแปะง่ายหรอก แยกกันดีเว้ย น่าจะกันไกลมาด้วย
งั้นพี่ไปคนเดียวนะเดี๋ยวหนูมองแถวนี้
ฟองเป็นพี่เป็นตัวช่วยไอ้ตูดหมึก
ไปหาทางน้องเด็ก
ฟองไม่ได้เรื่องเลยหนาขาทิ้งซะจริง
อะไร ตรงไหนวะที่พี่แบงค์สะดุดอะ โคตรหา รักจ้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาเลยออกไป
ไหนมา
เปล่าเรียกหมาป่า
ไหนมาป้า เห็นมีเลยหมา บ้าแล้วมึงอะ
สมองเสื่อม
เพราะนั้นไปไหนกันวะ
สงสัยลงไป
บอกไปหาฝั่งโน้นพี่ไปหาฝั่งนี้ ดูที่ว่าพวกนั้นขึ้นเขาไปเปล่า เพราะมันขึ้นเขาได้ ต่อมันก็ขึ้นได้ เราจะไปหากัน บ้องฟิก ถ้าฟิกอยู่พวกนั้นต้องอยู่บ้องแบงค์บ้องตอง
แม่งแม่แอบตามกูเต็มอ่ะ แม่งเจอตัวเหี้ยด้วย
ฟอง
แม่เจอตัวเหี้ยด้วย
ไหน
แม่งเจอตัวเหี้ย
มันเข้าไปในโพรงอ่ะ
ยิงไหมเนี่ย
แล้วตอนแม่งไม่เชื่อกูฟิกกูเห็นก่อนแล้วกูเรียกฟิกไปดูแล้วพอมันเข้าไปปุ๊บเอาฟิกเห็น แม่งตัวเหี้ยตัวโคตรใหญ่อะ
แบบใหญ่
ตัวเงินตัวทอง
ใครโดนคนแรกฟิก
โอ้ยอย่าพากูร้อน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 
ฟองเป็น ฟองยังไม่แปะ ไอ้ฟองยังไม่โป่ง ไม่ถ้าโปงครบแล้วก็ถือว่าครบเลยไง
ก็ ไปฟิกเป็น
ฟิกเลือกเด็กไปหนึ่งคน
โตแล้วโตแล้วต้องหาด้วยตัวเอง
ขึ้นเขามันขึ้นเขา
ขึ้นเขา เดี๋ยวมันครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาครับเราจะขึ้นเขาครับ ขึ้นเขามันไกลเกินแล้วแบงค์ จะขึ้นเขาจริงเหรอ ครับเราจะแอบบนเขาครับ
ไม่ยอมโดนป้องดีกว่าไหมเนี่ย ไม่ดีอ่ะทุกคน
นะครับเราแอบบนเขาแล้วครับ พี่ปวดฉี่ว่ะ
เฮ้ยก็ฉี่ดิ
แบงค์ถือกล้องหน่อย
ไอฟองอ่ะ
ถือกล้อง
เท้าก่อนแป๊บนึง
มองใครก่อนนะ โอเค
ใครแตก ใครแตก มึงป้องกูสองที
ป้องทอง
มึง
ป้องตอง
บอกป้องแบงค์แล้วไปหาอะไรแล้วบอกป้องแบงค์
ไอ้แม่บอกว่าป้องใครก่อนเขาบอกป้องแบงค์ ป้องแบงค์แล้วก็ป้องเบส
มึงก็ต้องบอกว่าแบงค์อะดิ
เอ้ากูบอกเบสมันถาม
เอาสมมติกูเผลอป้องซ้ำแล้วก็กูก็บอกว่าเบสมันถามได้ดิ
แต่ถ้า
มันถาม
กูถามนะ
ก็ถ้าเกิดว่าป้องซ้ำมันก็เกิดจากการที่เราเผลอไม่ใช่นี่ก็เผลอไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกมึงเป็นแหละไป
ลงไปเถอะ ปะ ลง
ทำไมไม่ป้องฟองคนแรกเว้ยมันนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
มองไม่เห็นอะ
อุตส่าห์ลำบากขึ้นเขามานะเว้ย
มองไม่เห็นเห็นแต่ไอ้พวกนู้นเห็นแต่นี่ไอ้นี่ไม่เห็น
ไม่น่าแวะนั่งเล่นตรงนั้นมั่งดีกว่าว่ะ เด็กเกรียน เซ็งเลยทีเดียว
ไอ้แบงค์
ไอ้แบงค์ลงมา เดี๋ยวไปเป็นให้มาแบงค์ไปอันนั้นไปแอบไป เดี๋ยวไปช่วยรอบหน่อย
แล้วแม่งนั่งตรงนี้
เนี่ยนั่งตรงเนี้ยไม่เสือกไม่เห็น
แน่
ไอ้เนียนไอ้เนียน
ไม่เป็นให้แบงค์ไปแอบ
สุดท้ายเบสก็เป็นจริง
สุดท้ายกูก็เป็น
เพราะว่าเบสอยากเป็นเว้ยกูไม่ได้บังคับอะไรเลย
ไอ้สัตว์กูนั่งตรงนี้แม่งเสือกมอง
หรือมึงอยากเป็นอ่ะกูจะให้มึงเป็น โอ้แช่น้ำนี่เย็นนะ แต่คันขาไม่น่าไปแอบตรงนั้นเลย
กันหา ไอ้เหี้ยมีแต่โคนไอ้สัส
ก็ล้าง ก็โคนไง ไปแล้วเร็ว
โอ้ยรองเท้าปิวรองเท้าปิว
น้ำแม่งอุ่น
นั่งแอบตรงนี้แม่งก็สบายแล้วแหละเรื่องลำบาก
นั่งเห็นกางเกงในด้วยเห็นไหม
ไม่กลัวตัวเหี้ยหรอตอนนั้นพี่เห็น
โอ้เห็นไหมสบายกว่าเพื่อนเลยนั่งตรงนี้โดนโป้งคนที่สามเลย
ไม่กลัวตัวเหี้ยหรอ
แล้วใครเป็นคนสุดท้ายไป
ไอตอง
นับไปแล้วนับตรงเนี้ยแหละดีไหม
เฮ้ยเหี้ยรองเท้า
ขี้เกียจขึ้นนะปวดขา
มันติดอะรองเท้าติดโคน
เอารีบไปแอบดีนับวะนะเว้ย นับวนานับวนา นับจะเสร็จแล้วนะ นับเสร็จแล้วนะ แค่คันขาว่ะ ไร
ขออีกอันหนึ่งคันขา
คันขาใช่มันคันขามาก
ป้องหนูได้เลย
เออป้องฟอง
ให้คนอื่นเป็นแทน
ให้ฟองเป็นนั่นแหละคนเดียว
โอ้อะไรวะ
ด่านมันง่าย
ง่าย
ไม่ได้ในบ้านล้างมันไม่น่ากลัวหรอก คันขาชี้หายเลย ป้องไอ้ฟิก ป้องไอ้แบงค์ ป้องไอ้ตอง
ขึ้นไปแอบที่อื่นได้ไหมอะแต่ไปเล่นที่อื่นปะ
ตรงนี้แม่งสายเข้าตีนครับ
แล้วโคตรคันเลยใช่ไหม
คันมาก หนูกะว่าจะนั่ง
ไอ้แค่เราจะเลิกเล่นแล้วครับ
ตอนนี้นะคะไปเล่นที่อื่นไปหาพื้นที่อื่นเล่น
โคตรคันครับค่ะ
ไปล้างตีนกันก่อนค่ะ
ใครคันมั่งยกมือ
โอ้คนหนึ่งอะ
กูนี่แหละกูคัน กูยิ่งคันเลย
เด็กอนุบาล3พูดไม่เพราะเลยครับ เหมือนเด็กป.6 ป.5 เลย ให้เด็กป.4 พูดไม่เพราะแล้วเนี่ย
ป.4 อะไรเหรอคะ
เด็กป.3 ดิไม่ใช่ป.4
ป.4
พี่ป.5 แม่พี่ม.5 ปีนี้
หนูอยู่อนุบาล3แล้วหนูอยู่ที่โรงเรียนแม่ง หนูกลายเป็นตัวฮาอยู่คนเดียวอ่ะ คนอื่นแม่ พูดฮาจนแบบ พูดฮาจนเพื่อนด่าไอ้เหี้ยมึงจะฮาไปถึงไหน
สมน้ำหน้าเด็กบ้า วิธีด่าคนนะต้องบอกว่าสมน้ำหน้าเด็กบ้า ครับเราจะกลับแล้วครับบ๊ายบาย See you again next.
You again.